ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยิ่งกว่าถูกหวย ป๋าเต็ด ยุทธนา แข่งโป๊กเกอร์ ได้เงิน 56 ล้านดอง รวยสมเป็นป๋า ฝีมือดีเลยทีเดียวสำหรับป๋าเต็ด ยุทธนา ที่ล่าสุดโผล่เข้าร่วมรายการแข่งขัน The ASEAN Poker Tour 2022 APT ที่ประเทศเวียดนาม แถมคว้าลำดับดีๆมาได้ พร้อมหอบเงินกลับได้ มากถึง 56 ล้าน รวยแบบนี้เรียกป๋าก็ไม่แปลกเลย เรียกว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวย พูดแบบนี้ได้ไหมนะสำหรับป๋าเต็ด ยุทธนาที่ล่าสุดกลายไปเป็นนักแข่งขันโป๊กเกอร์ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ทว่าป๋าเต็ดได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมกับภาพและข้อความ นั่นคือเรื่องดีๆ เพราะจากการแข่งขันครั้งนี้ทำให้ป๋าเต็ดกวาดเงินกลับบ้านมาได้มากถึง 56 ล้านเลยทีเดียว กับการแข่งขัน The ASEAN Poker Tour 2022 นั่นเอง สำหรับภาพบรรยากาศในงานแข่งขัน The ASEAN Poker Tour 2022 APT จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งป๋าเต็ด ยุทธนาได้โพสต์ภาพของตนเอง ที่ยืนอยู่บริเวณสนามแข่งขัน ที่มีคนกำลังประลองฝีมือกันอยู่ พร้อมๆกับการโชว์เอกสารว่าตนเองนั้นได้เสร็จสิ้นการแข่งขัน และอยู่ในลำดับที่ 35 จากผู้แข่งขันมากถึง 417 คนนั่นเอง ซึ่งนอกจากภาพแล้วป๋าเต็ดยังเขียนแคปชั่นบอกว่า จบที่อันดับ 35 จาก 417 คนครับ ได้เงินรางวัล 56 ล้านดอง คิดเป็นเงินไทยประมาณใกล้ๆแสนบาท ถือเป็นประสบการณ์การแข่งขันโป๊กเกอร์อย่างเป็นทางการครั้งแรก ที่คุ้มค่ามาก ตื่นเต้นพอสมควร แต่ก็ไม่ได้สั่นจนเล่นไม่ออก แล้วจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดในคลิป รอดูกันนะครับ ว่าแต่ป๋าเต็ดไปเข้าวงการการแข่งขันโป๊กเกอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ จาก 400 กว่าคนได้ลำดับที่ 35 แบบนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ